YARIS หนึ่งจุดสอง อี ไมล์น้อยมากจัดทรงให้แล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่กับ YARIS นะครับ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ บอกเลยนะครับเมื่อที่เขาผลิตนะครับ จะมีประมาณ สาม รุ่นหลักๆนะครับ ก็จะมี J มี E แล้วก็มี G นะครับสำหรับปีนี้นะ เขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว J เนี่ยแบ่งแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือมี J ธรรมดากับ J Eco นะครับ J Eco ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่ว่าระบบต่างๆยังเป็นระบบหมุนมืออยู่นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะ ตัว E อ่ะ เรามาดูกันนะครับ พวกออปชันต่างๆ แล้วก็สีต่างๆนะครับ เริ่มจากสีก่อนเลยนะครับ สีก็เป็นสีขาวนะครับ คันนี้สีขาว แล้วก็คันนี้นะครับ เรื่องของโครงสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ข้างนะครับ หรือด้านหลังเนี่ย คือไม่มีไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับใหม่นะครับ ด้วยมาตรฐานของ จี แอล เอ นะครับ มีการตรวจสอบได้ระดับ ห้า ดาวนะครับ ของโครงสร้างคันนี้นะ โอเคนะครับ เข้าไปดู detail หน่อยนะครับ ตัว E เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากตัวท็อปนิดหน่อยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตัว E ก็จะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับ โคมไฟก็จะเป็นโคมใสๆเลย อันนี้โคมแท้นะ โคมใสมากนะครับ เห็นไหมแทบจะไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนเลยนะครับ เพราะรถใช้งานน้อยมาก กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็ลองสังเกตดีๆนะ รอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีเลยนะครับ เพราะว่ารถมันสวยแล้วก็มันใช้งานน้อย ตัวนี้นะครับเห็นไหมคือถ้าเป็นตัวท็อปหน่อยจะมีไฟขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้ตัว E ก็จะเป็นพลาสติกแปะธรรมดานะครับ มาด้านข้างหน่อยดีกว่านะครับ ด้านข้างเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่ารถคันนี้มีการเปลี่ยนเรื่องของล้อแม็กมานะครับ พอเราเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยทรงเขาจะดูสวยขึ้นนะครับ ดูต่ำแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโหลดอีกหน่อยนึงนะครับ ทรงน้องเขาจะดูรู้สึกว่ามัน fitment มันสวยอะนะครับ สเต็ปสายซิ่ง แต่อันนี้ก็สายซิ่งอยู่นะ แต่ซิ่งยังไม่สุดนะครับ มาดูล้อดีกว่านะครับ ล้อคันนี้บอกเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนใหม่มานะครับ จากล้อธรรมดา ตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ สิบห้า นะ สเปคยางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า นะครับ ทับ ห้าห้า คือเป็นสเปคเขาเรียกว่าอะไรนะ มาตรฐานอยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็สวยมากนะ เป็นล้อ ซี ยี่สิบแปด นะครับ น็อตแดง อ่าเขาเรียกอะไรนะ Brembo สีเหลืองนะครับ ดูเข้ากันดีนะ สวยดีนะครับอ่ะมาด้านข้างดีกว่า ตัว E เห็นไหมครับ กระจกเนี่ยขึ้นมาที่ไม่ใช่กระจกสิ ไฟเลี้ยว อ่า ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้แหละ อ่า นะครับ ขึ้นมาตรงนี้แหละ อ่า ไฟเลี้ยวขึ้นมานี่นะ โอเค นะครับ แล้วก็มีการปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ถือว่า ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับ กระจกเดิม ประตูเดิมนะครับ แล้วก็ดูรอยที่จับประตูนะครับ รอยต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มี ไม่มีให้เห็นเลยดีกว่านะครับ บอกเลยรถคันนี้สวยมาก แล้วก็เดิมมากเท่าที่ดูมานะครับ ด้านหลังมาด้านหลังนะครับตัวนี้สามารถเติมน้ำมันเบนซินนะครับพวกแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่ะต่อมาเลย นะครับด้านหลังนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็ก นะครับตัวแฮชแบ็กก็จะเหมาะพวกสาย ขนของใหญ่หน่อยนะครับแต่อยากได้อีโคคาร์อันนี้ก็ตอบโจทย์นะผมว่านะครับไฟก็จะเป็นสองก้อนแบบนี้นะครับก้อนแรกก็อยู่ที่ตัวรถก้อนสองก็อยู่ที่ประตูหลังนะครับด้านหลังด้านล่างนะครับมีไฟทับทิมให้ อ่ามันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสวยสภาพสวยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับแล้วก็โลโก้อยู่นี่อ่ะมีไล่ฝ้านะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนผมเปลี่ยนยางให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเปิดเลยอ่ะลืมบอกนะครับสเกิร์ต เฮ้ยไม่ใช่สปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์อยู่ข้างบน อ่ะมาดูด้านในกันดีกว่า นะครับ เริ่มจาก ตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นแผ่นรองนะ แผ่นรองนะครับเอาไว้ล็อกกับตัวด้านบนได้นะครับเวลาเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมากระโปรงหลังขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเปิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมล็อกให้ดูเนาะ นี่อย่างนี้ นะครับมันจะมีเชือกสองสองด้านเลยนะครับก็เสียบ เวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถใส่ของได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้ล่ะ ถ้าเราไม่ใช้นี่เลย ถอดออกครับ ถอดออกมันยกได้สบายๆ นี่ครับถอดออกมาเอาไปผึ่งตากแดดก็ได้เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับแล้วถอดออกมาเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่ามันสามารถปรับเบาะพับเบาะได้นะครับหกสิบ สี่สิบ สามารถใส่ของอย่างที่ผมบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ขนของอ่ะนะครับโอเคนะครับเราแอบเห็นด้านในแล้วเดี๋ยวไปดู ข้างในตรงด้านหน้ากันดีกว่านะครับอ่ะไป อ่ะเข้ามาด้านในนะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท นะครับแล้วก็มีตัว กุญแจคีย์นะครับ อ่ะผมขออนุญาตสตาร์ทเลย อืม เสียงนุ่มดีนะครับเสียงนุ่มแล้วก็เอาเอาง่ายๆดีกว่า เอาความรู้สึกแรกก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเบาะมันนิ่มนะ มันนิ่มพอเวลานั่งแล้วมันรู้สึกกระชับดีนะครับมาดูตัวนี้ดีกว่า พวงมาลัยของเขาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานเลยนะเพราะว่ารอยแบบว่ารอยการใช้งานแทบจะไม่ค่อยมีนะครับถือว่าใหม่มากแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของปุ่ม entertain แล้วก็รับสายโทรศัพท์รับสายโทรศัพท์ได้ด้วยโคตรแจ๋วบอกเลยนะครับตัว E ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ นี่แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับให้ปิดเปิดได้อ่ะด้านแผงประตูนะครับก็จะเป็นระบบ central lock ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกประตู ล็อกกระจกเปิดกระจกแล้วก็พับกระจกอยู่ชุดนี้นะครับ อ่ะผมขออนุญาตปิดเนาะ นะครับ แล้วก็ตัว E นะครับ ตัว E มี เอส อาร์ เอส Airbag ด้วยนะครับ บอกเลยที่พวงมาลัยที่คอนโซล และก็เสา A เสา B นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ อ่ะมาดูที่คอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่านะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลแบบว่าเขาเรียกว่าทั่วไปเลยนะครับ ยาริสทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็ไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนเลยนะครับ รอยกาวก็ไม่มีให้เห็นนะนะครับ ถือว่าใหม่มากคันนี้ใหม่จริงๆ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ ก็เป็นคอนโซลกลาง คอนโซลกลางเนี่ยปุ่มต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรถลอกเลยนะ นะครับ แล้วก็พวกเครื่องเสียงเนี่ยพวกจะเล่นพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม วิทยุต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เอ็ม พี สาม ซี ดี ก็เล่นได้นะ แล้วก็ที่สำคัญมีบลูทูธให้ด้วย อ่า อันนี้จะได้สำคัญเลยเพราะว่าคนสมัยนี้เขาชอบฟังเพลงกันนะครับ ช่องแอร์ อ่า ไม่แตกไม่หัก โอเคผ่านนะครับ แล้วก็ชุดเออชุดปรับแอร์ดีกว่า คือชุดปรับแอร์ตัวนี้บอกเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นไฟ แอล อี ดี กันละ ไฟ แอล อี ดี สีออก เอ่อเขาเรียกนะ คลิปมิ้นท์เหรอ อ่า ฟ้าฟ้าสว่างสว่างน้ำเงินขาวๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นจอดิจิตอลด้วยนะครับ เป็นระบบออโต้ คือชุดนี้ผมว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็มาที่เกียร์ดีกว่า เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะครับ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที หัวเกียร์เนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีรอยถลอกเลยนะ รอยเล็บรอยอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ ก็อยู่สภาพที่โอเคนะ ชุดเบรกมือนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่มันไม่ได้มีการขูดขีดนะครับ ถือว่าสวยอยู่ อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ อันนี้เป็นของแถม นะครับ ที่ลูกค้าเขาแถมมาให้เราแล้วกัน แล้วเราก็แถมให้ลูกค้าคนต่อไปเลยนะครับ เรื่องของกล้อง เห็นไหม เรื่องของกล้องนะครับ นี่ ให้ไปเลยนะครับ เราไม่เอาออกนะ ก็คือมายังไงก็คือให้อย่างนั้นเลยนะครับ ชุดนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยเห็นไหม อ่ะผมปรับให้ดู นะครับ ก็ใช้งานได้ อ่ะตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัว record เนาะ ไฟนะครับ ชุดไฟสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆเลยนะครับ เราเคยเห็นแบบว่าเพดาน ออกสีแบบ อะไรนะ สีขาวๆครีมครีมใช่ไหมตัวนี้จะเปลี่ยนแล้วนะ คือตัวนี้มันจะคุมโทนด้วยความความดำแล้วก็ตัดด้วยสีเมนิเนียน มันจะดูดุและดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ลองมาดูที่เพดาน นะครับ จะเป็นสีออกเห็นไหมมันจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่บังแดดก็จะเป็นสีดำนะ นะครับ แล้วก็พรมเนี่ยมันออกดำๆนะครับดำๆหน่อย มันจะดูรู้สึกว่าสปอร์ตอ่ะ ผมเลยใส่ชุดที่มันดูสปอร์ตขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันดีกว่านะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่า เออเขาเรียกอะไรนะ สวยมาก แล้วก็เป็นสีที่ไม่แยงตา ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ อ่ะเนี่ยผมดูเนี่ยคือ work มากเลยนะ แล้วก็คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ประมาณ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง วิ่งน้อยวิ่งน้อยมากนะครับอ่ะ โอเค พอวิ่งน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่ะ เราก็มาที่ฝากระโปรงนะครับด้านหน้ากันดีกว่า นี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ YARIS เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้ มองแว็บแรกเนี่ยจริงๆนะครับจากโรงงานเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับอันนี้มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ นะครับสิ่งที่เปลี่ยนอย่างแรกคือแบตเตอรี่นะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับก็เดิมๆหมดเลยนะครับอาจจะมีการแต้มสีนิดหน่อยนะครับเรื่องของพวก ไอ้พวกเนี้ยนะครับนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับอ่ะมาดู เขาเรียกว่าเรื่องของมอกดีกว่านะครับมอกตัวนี้อยู่นี่นะ อ่านะครับแล้วก็สภาพต่างๆให้ดูนะครับชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าใหม่มาก นะครับใหม่มาก อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับวิ่งมาประมาณ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับอ่ะมาดูเรื่องของควันที่ออกมาจากห้องเครื่องดีกว่านะครับตัวนี้วิ่ง หกหมื่น นะครับไม่มีนะ ควันแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็น้ำมันก็แทบจะไม่ไม่ได้กระเด็นขึ้นมานะครับเพราะเครื่องเครื่องยังยังดีอยู่ อ่ะ นะครับแล้วก็ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเรื่องของระบบเบรกนะครับมีเรื่องของตัวกระจายแรงเบรกเพิ่มขึ้น นะครับ ตัวกระจายแรงเบรกเพิ่มขึ้นข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดัมนะครับแล้วก็ตัวนี้มีการเปลี่ยนนะครับเรื่องของด้านล่างก็คือพวกปลายท่อนะครับมีการเปลี่ยนปลายท่อมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างนี่เราพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาฟังราคาของ Toyota YARIS นะครับตัว หนึ่งจุดสอง อี ดีกว่านะครับปี สองพันสิบแปด เนี่ย ตอนนี้ราคา Mario เปิดนะครับว่าอยู่เท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องเล่าก่อนนะครับเรื่องของราคาป้ายแดง ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน สำหรับตัว E นะครับแล้วก็พอ มาริโอมานะครับก็จะอยู่เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็ห่างกันเยอะเหมือนกันนะ นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้คืออะไร นะครับได้เรื่องของรับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างเลย ทุกอย่างนะครับเรื่องของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ รับประกันให้นะครับถ้าเกิดหากเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับใหม่ หากเจอพวกนี้นะครับเรายินดีจ่ายหนึ่งล้านบาทครับ อ่านะครับเพื่อความมั่นใจเข้าไปอีกนะครับให้รับประกันสูงสุดนะครับถึงสิบปี หนึ่งแสน กิโลเมตรคันนี้เอาไปเลยครับเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่ารถจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างน้อย โทรศัพท์มานะครับจะมีเจ้าหน้าที่วิ่งถึงที่นะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับมีบริการสไลด์รถนะครับส่งทั่วประเทศไทยเลย นะครับส่งทั่วประเทศไทยเลยอ่าความสึกหรอของเรื่องยางนะครับเวลาเราขับไปส่งความสึกหรอของเรื่องน้ำมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับโอเค ก็หากท่านใดนะครับที่ชอบ รถคันนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ หรือช่องทางด้านนี้ครับ อ่ะก็วันนี้นะครับผมปอนมาริโอก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และก็ทีมงานมาริโอในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝาก Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง อี ไว้อ้อมใจด้วยนะครับ